สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับเอาวันนี้เราเจอกันในช่วงของวันอังคารนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเกมกลางสัปดาห์ครับ ช่วงเวลา 2 วันนะครับ2วันก่อนที่เกมฟุตบอลยูโรป้าลีกของแมนยูจะลงเล่นนะครับในเกมที่บุกไปเยือนเฟเนบาเช่เจอกันวันอังคารที่ 22 ตุลาคมนะครับวันนี้ผมมีประเด็นมาคุยครับเมื่อวานนี้หลายท่านเชื่อว่าน่าจะได้เห็น ภาพเมื่อคืนเนาะนะครับภาพข่าวเป็นภาพของการกลับมาสู่สนามซ้อมกลับมาสู่ผืนหญ้าของ เลนี่ โยโรจำเลนี่ โยโรได้อยู่หรือเปล่าครับถามไปงั้นแหละเชื่อว่าจำกันได้อยู่แล้วนะครับเจ้าตัวเจ็บไปตั้งแต่ ช่วง pre-season นะครับต้องบอกว่าก็โชคร้ายแหละนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วช่วง pre-season กำลังจะได้เห็นทรงบอลกำลังจะได้เห็นจังหวะเล่นบอลบิวอัพอะไรแบบนี้ของโยโรนะครับก็เลยกลายว่าเจ้าตัวเจ็บพอเจ็บปุ๊บนี่ก็ลากยาวมาจนกระทั่งถึงช่วงเวลาเนี้ยช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับซึ่งตามกำหนดการที่มีมาก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวคาดว่าอาจจะได้เห็นแถวๆสักช่วงพฤศจิกานะครับแต่ก็ เป็นการ comeback กลับมาที่เราก็ยังไม่รู้ว่าสภาพร่างกายเขาเป็นอย่างไรแต่คือเป็นการซ้อมเดี่ยวก่อน ก็ว่ากันตามโปรแกรมคลิปนี้ผมชวนทุกคนคุยครับ เตรียมแชร์ความเห็นกันได้เลยฮะว่าแหม เป็นเรื่องตลกร้ายเหมือนกันเป็นเรื่องตลกร้ายที่ไม่ตลกครับเพราะว่าเลนยูโรกลับมาสู่สนามซ้อมได้ก่อน ลุค ชอเราเห็นภาพของโยโรก่อนลุค ชอครับ บ้าบอ <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวชวนทุกคนคุยครับทุกคนครับโอ้เอาเข้าจริงถ้าเรามองถึงตำแหน่งปัญหาแบ็กซ้ายเนี่ย มันไม่ควรเป็นเรื่องคาราคาซังขนาดนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ชวนทุกคนคุยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่าข่าวเรื่องของอัลไทบัญญีสักหน่อยครับกับโอกาสในการลงสนามของเจ้าตัวครับแล้วก็ในตำแหน่งแบ็กซ้ายมีข่าวพัวพันกับเรื่องของอัลฟอนโซเดวิสจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของฟลุ๊คแฟมครับ มาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันนะครับขอฝากร้านขอฝากผลิตภัณฑ์ของ Warrix เอาไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับกับเสื้อ Oversize Call V เนาะหลายๆท่านน่าจะได้เห็นเหล่าบรรดานักเตะทีมชาติไทยใส่ตอนที่ช่วงเล่นโปรแกรม Kings ครับที่ผ่านมาสวยเชียวนะครับใครสนใจนะครับกดที่ด้านซ้ายล่างของทุกท่านได้เลยนะครับแถวภาพของเสื้อที่ผมขึ้นอยู่ณขณะนี้นะครับตรงคำว่า View Product นะครับลองเข้าไปส่องดูครับสวยเลยแจ่มเลยนะครับใครสนใจกดเข้าไปดูได้เลยนะครับฝากร้านของ Warrix เอาไว้ด้วยนะใครสนใจกดเลยนะครับ มาครับทุกคนครับมาคุยกันเรื่องของตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวพันกับความตลกร้ายที่มันดูไม่น่าตลกครับของ เลนี่ โยโร่ครับที่ comeback กลับมาสู่สนามซ้อมได้ก่อนลุค ชอครับ คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นเรื่องชาชินของเหล่าบรรดาแฟนผีนะครับในขวบหลายปีหลังที่กับปัญหาการบาดเจ็บของลุค ชอนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันไม่ควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คือมันไม่ควรที่จะไม่มีแบ็กซ้ายที่จะใช้งานเลยแม้แต่คนเดียวนะครับแม้แต่คนเดียวนะครับ ลุค ชอหายไปแบบที่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย อยู่ดีๆอยากจะหายอยู่ดีๆอยากจะไม่มีชื่อก็หายยาวแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอนะครับเราลองมานึกภาพตามกันนะครับโอเคไทเลอร์มาเลเซียหายมาเป็นปีอยู่แล้วตั้งแต่ ลากยาวตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วจนถึงปัจจุบันใกล้จะ comeback แล้วกลับมาซ้อมเป็นกลุ่มกับทีมได้เรียบร้อยนะครับแต่ลุค ชอที่เป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งช่วงฟุตบอลยูโรก็เห็นยังเล่นดีอยู่เอาไปเอามา เฮ้ย คือผมว่า ถ้าเรานับนิ้วถึงไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยมันควรจะต้องถึงเวลาในการที่จะขยับหาแบ็กซ้ายคนใหม่ได้แล้วโอเคในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจ จะไม่ได้เอื้อสำหรับการที่จะเติมแบ็กซ้ายนะครับอาจจะไม่ได้เป็น สิ่งแรกหรือว่าตำแหน่งแรกที่จะเติมเพราะว่าไปเติมตำแหน่งอื่นที่มันพร่องมันจะขาดมากกว่านี้นะครับหรือว่าก็อาจจะไม่ได้คิดว่าลุค ชอจะมาเจ็บหนักอะไรขนาดนี้จะเจ็บนานขนาดนี้ ก็เลยกลายเป็นว่า <clears throat> มันเหมือนเป็นแผลเล็กๆที่มันค่อยๆขยายขยายขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เราลองนับนิ้วดูหรือว่าเราลองไปดูเกมในพรีเมียร์ลีกนะทุกคนครับที่แมนยูนั้นทำแต้มหลุด ผมไม่เอาเกมฟุตบอลยุโรปก็ได้ที่ออกเสมอ เอาแค่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย แมนยูทำแต้มหลุดในเกมไหนบ้างเกมแพ้ไบรตันนะครับเกมแพ้ลิเวอร์พูลนะครับแบบราบคาบนะครับเกมเสมอพาเลสนะครับ เกมแพ้ท็อตแนมแล้วก็เกมที่เสมอวิลล่านะครับนี่คือในพรีเมียร์ลีกที่แมนยูนั้นทำแต้มหลุดนะครับ คือ นับนิ้วแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะคิดแบบในกรณีเลวร้ายเลยเอาไม่ได้คิดเข้าข้างกันด้วยนะครับวันลิเวอร์พูลแพ้ก็คือแพ้วันสเปอร์แพ้ก็คือแพ้ก็ได้นะครับแต่อาจจะมีจำนวนสกอร์ที่มันออกมาเยอะหน่อยอาจจะเพราะเหลือ10คน แต่ถ้าตัดเกมเหล่านี้ออกเฮ้ยถ้าสมมติว่าวันนั้นแมนยูมีลุค ชอมีแบ็กซ้ายจริงๆอาจจะไม่แพ้ไบรตันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมกำลังมานึกย้อนหลังนะมานึกเก็บแต้มอาจจะไม่แพ้ไบรตันอาจจะจบลงด้วยผล1ประตูต่อ2ประตูต่อ2อาจจะจบลงด้วยเสมออาจไม่ได้จบลงด้วยความพ่ายแพ้แล้วก็จะมี1แต้มอะไรแบบนี้นะครับเกมรุกก็จะ เรียกว่าเข้าที่เข้าทางมากขึ้นจังหวะการได้เติมขึ้นมาทางซ้ายของลุค ชอวันที่เล่นกับพาเลส เกมก็อาจจะไม่ใช่จบแบบ 0-0 แบบนี้เกมกับวิลล่าก็อาจจะยกระดับเกมขึ้นมาได้อีกอะไรแบบนี้นะครับก็เลย ว่าจริงๆเอาเข้าจริงการไม่มีแบ็กซ้ายอย่างลุค ชอหรือไม่มีแบ็กซ้ายตัวจริงมันเสียหายในเรื่องของแต้มเยอะอยู่พอสมควรนะครับอันนี้คิดแบบในมุมกลับเนาะนะครับถ้าวันนั้นมีลุค ชอเกมมันก็คงอาจจะไม่ได้ออกมาขี้เหร่กว่านี้อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยนี่มันคือเรื่องตลกร้ายที่มันไม่น่าตลกเพราะว่า เอาไปมาเลนี่โยโร่ก็เดี๋ยวกำลังจะกลับมาไต่ระดับความฟิตเพื่อจะกลับมาเข้าซ้อมเดี่ยวแล้วก็เดี๋ยวจะกลับเข้ามาสู่การซ้อมแบบกลุ่มซ้อมเป็นทีมแต่ลุค ชอไม่รู้อยู่ไหน ลุค ชอยังไม่ได้เห็นภาพในสนามซ้อมเลยเราเห็นเทเลมาเลเซียแล้วเรียบร้อยนะครับ ข่าวคราวเรื่องของแบ็กซ้ายก่อนอันนี้มันก็เลยมีข่าวมาเรื่อยๆนะครับซึ่งผมว่า นี่เป็นหนึ่งในความผิดพลาดอย่างหนึ่งเรื่องของการเสริมทัพเสริมทีมเสริมตัวผู้เล่นนะครับ จากตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับคือเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ระดับหนึ่งทีเดียวไม่น่าพลาด มาคิดแล้วก็แอบเสียดายว่าเฮ้ย ถ้าเจียดเงินอีกสักหน่อยจ่ายผู้เล่นจ่ายตังค์อีกสักนิดหรือณวันนั้นกับเลกิลอน <coughs> ที่มีข่าวว่าเขาพร้อมที่จะ มาร่วมทีมอยู่แล้วอะไรแบบนี้มันจ่ายตังค์ไม่เยอะ ก็แอบเสียดายว่าไอ้ช็อตแก้ไขไอ้ช็อตแก้ไขพวกนี้มันไม่เกิดขึ้นเลยกลายว่าต้องทนเล่นโดยที่ไม่มีตำแหน่งแบ็กซ้ายมาเนี่ยจนถึงขณะนี้เนี่ยใน พรีเมียร์ลีกนะ แมนยูเล่นมาแล้วทั้งหมด8เกมอ่ะ มันแอบเสียดายตรงนี้ครับ ตอนนี้แมนยูมีข่าวกับทั้งเด็กหนุ่มอย่างอัลโด เฟอร์นันเดสที่ ขึ้นมากับทีมแต่ว่าไม่มีโอกาสณวันนั้นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวก็ย้ายไปอยู่กับเบนฟิก้า กลายเป็นว่าฟอร์มกับเบนฟิก้าฟอร์มดีหลายทีมใหญ่ในยุโรปอยากได้นะครับแต่ว่าแมนยูมีออปชั่นในการซื้อขาดกลับมาอันนี้เดี๋ยวต้องตามข่าวหน่อยนะครับ รวมถึงข่าวกับอัลฟองโซเดวิสนะครับแบ็คของบาเยิร์นมิวนิกนะครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวอย่างเฟรนพลัตเทนเบิร์กครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าอัลฟองโซเดวิสเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสัญญาของเขากับบาเยิร์นจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เรื่องของตัวเต็งเรอัลมาดริดครับผมนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องของแบ็กซ้ายที่อยากชวนทุกคนคุยคลิปนี้ว่าเอ้ย เอาเข้าจริงมันไม่ควรจะเป็นเรื่องคาราคาซังจนกระทั่งว่าไม่มีแบ็กซ้ายต้องใช้นานขนาดนี้ ถ้าแบบเกม2เกม3เกมเนี่ยมันก็ยังพอว่านะครับก็ยังพอทนแต่ไม่มีคนขาซ้ายเล่นแบ็กซ้ายเลยเป็น นับรวมทุกถ้วยเป็น10กว่าเกมแล้วอ่ะ ผมว่าแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยโอเท่าไหร่ว่ะ แล้วหลังจากนี้ก็จำนวนเกมมันจะบวกขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่ามาเลเซียก็ยังไม่พร้อมลุค ชอว์ไม่รู้จะกลับมาได้เมื่อไหร่อะไรแบบเนี้ยเลยผมเลยอดไม่ได้ที่จะหยิบมาเปรียบเทียบกับ เลนี่โยโร่ว่าโอ้นี่มันคือเรื่องตลกร้ายที่มันไม่ตลกเลยครับทุกคนครับมองอย่างไรบ้างเม้นแชร์พูดคุยกันได้เลยนะครับเรื่องของตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผมว่าตลาดเดือนมกราคมนี้ หาได้ควรหาครับตัดใจจากลุค ชอว์ได้ก็ควรตัดใจครับเพราะว่า มันยื้อไปแบบนี้มันก็ไม่มีประโยชน์เอ้ยมันพูดมันเป็นแฟนกันมาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ ตัดใจได้ก็ต้องตัดใจครับเปลี่ยนได้ก็ต้องเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนครับนะฮะไปกันต่อครับเรื่องข่าวคราวครับหยิบมาฝากกันนะครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวอย่างฟาบริโซโรมาโน่นะครับเรื่องของคริสเตียนเอริกเซนนะครับโรมาโน่ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการติดต่ออะไรเลยนะครับระหว่างบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดกับคริสเตียนเอริกเซนนะครับซึ่งสัญญาปัจจุบันนั้นจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้านะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าเอริกเซนนั้นจะย้ายออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวนะครับสถานะก็ยังคงดูคลุมเครืออยู่แล้วก็มีแนวโน้มว่าเอริกเซนก็น่าจะย้ายออกแหละนะครับ ไปดูเรื่องสถานะของอัลไทบายินดีกันบ้างครับผู้รักษาประตูมือ 2 ของยูไนเต็ดนะครับ เรื่องของบายินดีเนี่ยมีข่าวว่าเขาได้คุยกับเอริกเทนฮากนะครับแล้วก็ ต้องการโอกาสที่จะได้ลงสนามมากขึ้นนะครับก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไม่ค่อยได้เล่นนะครับบายินดีเนี่ยบอกว่าเขายังเคารพการตัดสินใจของเทนฮากนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เหมือนเดิมเพื่อโฟกัสกับการ ได้โอกาสในการได้ลงเล่นนะครับ เก็บตกในเกมล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดครับคุณผู้ชมครับดาร์เรนเฟลเชอร์ครับอาจจะถูก FA เนี่ยลงโทษแบนนะครับหลังจากที่ไปแสดงอาการไม่พอใจนะครับแสดงอาการโมโหใส่ผู้ตัดสินในอุโมงค์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับในช่วงพักครึ่งที่แมนยูนั้นเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ในเกมล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ครับผมปิดท้าย ด้วยเรื่องสัพเพเหระซะหน่อยก็แล้วกันนะครับเรื่องของรุดฟันมิสเตอร์รอยครับแหมหลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับเหล่าบรรดาแฟนผีทั้งหลายเวลาเราเห็น action จับมาที่ข้างสนามเนี่ย เรามักจะอยากเห็นรุดโผล่เข้าซีนมาด้วยผมเป็นนะไม่รู้ทุกคนเป็นไหมผมเป็นแบบพอบางทีเทนฮากยืนนิ่งๆแล้วก็เอ้ารุดโผล่มาหน่อยเว้ยขอดูหน่อยอะไรแบบเนี้ยมันจะแบบเห็นอะไรแบบนั้นนะครับแล้วมันก็จะเห็นแล้วอะไร นะครับเอารุดฟันนิสรอยครับสมัยที่เล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเจ้าตัวได้ใบเหลืองไป22ใบนะจาก4ฤดูกาลนะครับ แล้วตอนนี้2เกมล่าสุดรับไปแล้ว2ใบเหลืองครับในฐานะของผู้ช่วยโค้ชนะครับทั้งในเกมกับวิลล่าแล้วก็เกมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็จะเห็นว่าแหม passion การแสดงออกของรุดเนี่ยเหลือล้นนะครับหลังจากนี้มีอีกแน่นอนครับมีอีกแน่นอนครับสำหรับรุดฟันนิสรอยนะฮะมองอย่างไรบ้างเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับนับถอยหลัง 2 วันก่อนที่แมนยูนั้นจะบุกไปเล่นกับเฟเนบาเช่เดี๋ยวตามข่าวกันนะครับทั้งเรื่องของ squad ที่จะบินไปตุรกีมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้มานับถอยหลังกันเรื่องของภาพรวมเรื่องของสภาพทีมแล้วก็วันพฤหัสบดีเรามา preview เช่นเคยนะครับในวันที่เป็น match day เนาะมองอย่างไรเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ